อ่าเก้ากับอะไร ของเรารหัสอะไร
อ๋อ หนึ่งแปด
หนึ่งกับแปดโอเคตก
แล้วก็แปดสี่
ฮะ
แปดสี่
แปดกับสี่ อันนี้ลูกชายหรือเปล่าใคร
ไม่ใช่แฟน
แฟนโอเคโอ้โหอันนี้อันนี้เราจะได้ดูดูแบบสนุกสนุกหน่อยนะ
ยังไม่แต่งยังไม่แต่งแล้วก็
แปดบวกหนึ่งเป็นอะไรนะ
ไม่
เก้าแปดบวกสี่เป็นสิบสอง หนึ่งสี่บวกหนึ่งเอ้ย ห้าโอเค แปดบวกแปดเป็นสิบหกเป็นเจ็ดอ่าเหมือนกับปัญญากับยายเมื่อกี้เลย
ไม่ไม่ขาดเก้าเลขเดียวค่ะน้องมัน
<coughs> เอาเรามาคุยเลขเก้าเลขเจ็ดเลขห้าเลขสิบสองนี่เดี๋ยวเราไว้ไว้ไว้แจมแจมนิดหน่อยก็แล้วกัน อ่ะใครรวมแล้วได้เลขเก้าบ้างรวมกับคนรักกับลูกกับพ่อกับแม่กับคนตัวเองใครได้เลขเก้าบ้างยกมือ โอ้โหหลายคนได้เยอะเลย
พี่ชาย
อืม
ดี
อ่ะเลขเก้านี่อะไรนะอ่าด้านบวกนี่อะไรนะ ความเห็นไม่ใช่ความเห็นอะไรนะ
ความคิดตรงกัน
ความคิดตรงกันหรือว่ามองแต่แง่แง่ดี ที่เราเจอกันเนี่ยเราเจอเขาเขาเจอเราเนี่ยโอ้ยมองแต่แง่ดีเดินก็ดีนั่งก็ดี แต่งชุดก็ดีอะไรดีหมดนะที่ว่าก่อนแต่งงานเนี่ยเขาเรียกว่าให้ลืมตาสองข้าง หลังแต่งงานปั๊บเนี่ยให้อะไรนะหลับตาข้างหนึ่งลืมตาข้างหนึ่งอันนี้ต้องทำจำไว้นะใครที่เลขเก้าเนี่ยเพราะอะไรอ่าด้านตอนตอนยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยโอ้โหมองเห็นแต่สิ่งดีๆกันหมดเลยแต่พอแต่งเข้าปูพรมเมื่อไหร่ปั๊บโอ้โห อ่าแล้วมองแต่อะไรนะ จุดไหน ด้านลบนี่คือว่าจุดไหน จุดที่ จุดด้อยจุดไม่ดีจุดอะไรบกพร่องกับมองเห็นหมดเลยเออที่เขาว่า หลวงปู่พุทธทาสเขามีส่วนดีบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนเลวที่เขามีอยู่ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยอะไรว่าอะไรนะถูกไหม อะไร
เขามีส่วนดี
เขามีส่วนดีบ้างช่างหัวเขา เอ้ยไม่ใช่ เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาเออ จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยอย่าไปเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยอะไรนะแต่มาท่องไม่จำสักทีเดี๋ยวต้องวันไหนให้ใครมาเขียนกรไว้ติดนี่สักอันนึงไอ้คำนี้จะได้มาใช้ตอนนั้นนะสอนเลขเก้าเนี่ยนะจะท่องทุกทีเลยไม่จำไม่ได้เมื่อก่อนจะจำหมดตอนนี้ลืมหมดนะเพราะอาตมาก็ขี้เลขเจ็ดเหมือนกันนะมีเลขเจ็ดขี้ลืม เลขเก้านี่เหมือนกันถ้าใครอยู่เลขเก้าเนี่ยความคิดมันเหมือนว่าอะไรนะบางทีเนี่ยด้านลบเนี่ยมันความคิดมันไม่ค่อยเข้ากันอ่ะเราจะกินอาหารอีสานเขาจะกินอาหารเหนือ เขาจะไปใต้เราอยากจะไปออกเนี่ยมันแบบว่าไปกันคนละทางความคิดอ่ะบางทีมันมากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะบางทีมันจะขัดกันตลอดเลยอ่ะบางทีเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันตลอดเลยเพราะห่างกันคิดถึงคิดถึงอ่าโทรมาทุกวันเลยแต่เจอหน้ากันเมื่อไหร่จะกัดกันทุกทีอ่าเลขเก้านี่จะเป็นเลขที่ว่าอ่าหนึ่งอ่าสองถึงสิบสองเนี่ยใครที่มารวมได้เลขเก้าเนี่ยจะเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยอ่า ไม่รู้อันนี้คบกันนานไหมอย่างเนี่ย
เข้าปีที่สี่ค่ะ
ฮะ
เข้าปีที่สี่
เข้าปีที่สี่แล้วอ๋อเข้าปีที่สี่ตอนนี้ด้านบวกว่าด้านลบ
บวกนะ
ด้านบวกอยู่ใช่ไหมเออ
ไม่มีอะไรเรื่อย
อดทนนะ อ่าแล้วนะอ่าอะไรนะที่อะไรฉันเป็นสุภาพบุรุษนะครับฉันเป็นสุภาพสตรีค่ะ
ๆให้มันผ่านด้านลบมาดีกว่า
ฉันไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะฉันก็เอ่อลำเพลงนะอาตมาเป็นอะไรคาราบาวนะหัวใจคาราบาวเนี่ยวันเวลาผ่านไปแล้วชักเบื่อก็ไม่มีอะไรมาอวดกันฉันไปกินเหล้ากับเพื่อนมันนะฉันไปกินงานเลี้ยงมาอย่าง ฉันก็มีเงินแค่นี้คุณนะโอ้ยฉันต้องใช้มากกว่าเก่าอะไร เอาไปเอามาแล้วเว้ยต้องแต่ละคนก็ลำกระบี่กระบองมาโชว์กันละเนี่ยเลขเก้าเนี่ยต้องระวังนะเหมือนกับเพลงบาปบริสุทธิ์นะบาปบริสุทธิ์ โอ้ถ้าเลขเก้าข้างล่างยิ่งดูเดือดใหญ่เลยอะ เพราะว่าความคิดนี่ไม่ตรงกันมันยังแค่คิดเฉยๆแต่เลขเก้านี่ต้องลำกระบี่กระบองมาโชว์กันเลยบางทีนะเขาอย่างปุ้มปั้มปุ้มปั้มเลยถ้ามันหนักนะคือว่ามันความคิดคนเรามันไม่ตรงกันไปกันยากนะเพราะว่าเลขเก้านี่มันหมายถึงว่าเหมือนกับเป็น เดี๋ยวเรา สอนเสร็จเนี่ยเอาคนเลขเก้าเนี่ยมันจะเป็นคู่กรรมคู่เวรแล้วก็คู่สร้างคู่สมคู่กรรมคู่เวรมาเจอกันอ่ามันเป็นบางทีว่าเอ๊ะเขาเป็นต่างต่างต่างศาสนาบางทีเขาเป็นต่างประเทศอย่างกับอย่างกับคุณคุณอะไรนะคุณแววหรือว่าคุณส้มเนี่ยไปแต่งงานกับต่างประเทศเนี่ยเป็นคือว่าความคิดอะไรมันไม่เหมือนกับเราศาสนาก็ไม่เหมือนเราเลยก็เลยบางทีเราก็ต้องอดทนอ่ะ เราสังเกตนะให้บวกเลขเก้าเนี่ยจะเป็นไปเจอแฟนเจออะไรปุ๊บเนี่ยอาจจะเป็น คนอะไรนะผมดำผมไม่ผมดำอะไรคนอะไรนะคนฝรั่งบ้างอะไรบ้างหรือว่าต่างศาสนาต่างนิกายต่างอะไรมันจะมันเลยก็จะไม่ค่อยคิดตรงกันนะถ้าเป็นด้านการด้านการทำนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยแต่คือว่าบางทีเราต้องอดทนแต่ว่าอดทนแล้วก็คือว่ากลับมาอยู่ที่เดิมคือว่ามองอะไรให้โลกมองโลกให้สวยมองแต่แง่ดีแล้วก็อดทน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 ไปมันก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราไม่อดทนเขาไม่อดทนเมื่อไหร่นะปุ๊บโอ้โหระเบิดเลย
แล้วถ้าเลขสิบสองของเขามาอยู่ตรงข้างล่างนะคะพระอาจารย์
พวก เลขสิบสองมันอยู่ข้างล่างตรงนี้อ่ะ ก็ความคิดกับการกระทำไงแสดงว่าเรามาดูด้านลบเนี่ยนะเขากับอันเนี้ยด้านสิบสองแสดงว่า เกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันช่วยเหลือซึ่งกันและกันร่วมมือกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเขาก็มาพึ่งเราเราก็พึ่งเขาต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอ่าอันนี้เป็นด้านบวกแต่ว่าด้านลบนี่คือว่าอะไรนะ ถ้า อยู่ด้วยกันก็ โหทำธุรกิจอะไรกันเจริญรุ่งเรืองแต่แยกกันเมื่อไหร่ว่ากิจการปิดเลย ไม่ไปไม่ไหวเราทำคนเดียวก็ไม่ไหวเขาทำคนเดียวก็ไม่ไหวต้องปิดกิจการไปอะไรทำนองนั้นและอีกอันหนึ่งไหมเมื่อกี้ถ้าเป็นเลขห้าเนี่ยไหมเลขห้าเนี่ยคุณเบนซ์ก็ต้องปล่อยให้เขาอิสระเขาฝ่ายตรงข้ามก็ปล่อยให้เราอิสระเห็นไหมแม้เขาตั้งเราก็ปล่อยให้เขาจะไปไหนจะทำอะไรก็อิสระ เราเราปล่อยเขาเขาก็ปล่อยเราต่างคนต่างอิสระมันก็เลยไปกันได้แต่เมื่อไหร่นะถ้าเขาเจ้ากี้เจ้าการเขาแบบควบคุมเราแบบว่าไม่ให้เราทำเนี่ยโอ้โหเราก็อึดอัดเหมือนกันใช่ไหมเราก็ทำอะไรไม่ได้เต็มที่อ่านี่แหละเลขห้านี่ต้องเราต้องเข้าใจเออเขาต้อง <coughs> ให้เขา ให้เขาอะไรนะให้เขาอิสระหน่อยไม่ต้องไปอะไรนะไปยุ่งยี่เป็นเป็นคนละเป็นเจ้ากี้เจ้าการไปอย่าขี้บ่นเจ้าจู้จี้อะไรเนี่ยนะส่วนเลขเจ็ดเห็นไหมที่บอกว่าเนี่ยมันปัญญาเนี่ยไหมเลขเจ็ดก็เหมือนกัน เราต้องไว้ใจว่าในโลกเนี่ยเขารักเราคนเดียว เขาเชื่อใจเราคนเดียวแล้วไว้ใจเขาเราอย่าไปสงสัยว่าเอ๊ะเขาจะมีเลี้ยงคนไข้ไว้ไหมเลี้ยงคนโน้นคนนี้ไว้ไหมอย่าไม่สงสัยเราต้องเชื่อใจไว้ใจเขาคนเดียวถ้าเราไว้ใจเขาเดียวปุ๊บเขารักเราใจเดียวปุ๊บหรือว่าอะไรนะว่า เขาก็ไว้ใจเราว่าโอ้เราเนี่ยมีเขาคนในหัวใจคนเดียวอ่ามันก็อยู่กันได้แต่เมื่อไหร่ถ้าเราสงสัยปุ๊บเขาก็สงสัยเราเราก็สงสัยเขาสังเกตไหมบางทีความรักเนี่ย ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่มีความไว้ใจปุ๊บเริ่มอะไรเริ่มติดตามเริ่มใส่ใส่ซิปใส่อะไรเอ่อ ติดตามดูแล้วว่ามีอะไรไหมมีคนมีไปอะไรนะ จี พี เอส ไปดูว่าไปไหนเนี่ยอ้าวที่ไหนได้ไปร้านนวดตรงนั้นโอ้ไปทำอะไรเนี่ยโอ้โหไปติดหมอนวดตรงนั้นเออเสร็จเลยเอาแล้วเป็นเรื่องนะไม่ไว้ใจละอ่าเลขเจ็ดเนี่ยมีอะไรที่เราไม่ระแคงใจไม่ไว้ใจหรือว่าสงสัยอะไรปุ๊บรีบมาคุยกันก่อนอย่าให้เรื่องมันดองดองดองไว้นานเกินไปพอมันนานปุ๊บมันจะเกิดการโมโหเกิดอะไรอารมณ์อะไรที่ว่ามาเก็บกดไว้ข้างในมีแล้วก็ไปกินกาแฟสตาร์บัคอเมซอนไปนั่งจิบกาแฟมีแล้วก็เปิดใจคุยกันให้ชัดเจนให้รู้ถึงสัจธรรมปั๊บเป็นยังไงอะไรทำนองนี้ โอเค อ่ะพอแล้วเนาะเลขเก้านี่พอแล้วโอเค เลขเก้าผ่านไปแล้วอ่ะมีเลขอะไรอีก เอาเลขสี่เนี่ยแต่มาชอบมากเลยเลขสี่ อ่าเลขสี่กับเลขสิบนี่พอจำเอาใครกับใคร อ่าของคุณคุณนายคุณแต้มคุณแต้ม แอมแอมแอมนี่เท่าไหร่เจ็ดกับสี่ ไอ้คนหนึ่งอ่ะ
แปดกับเก้า
แปดกับเก้าอ่าเจ็ดกับแปดได้เท่าไหร่ สิบห้าเป็นหกนะอ่าสี่กับเก้าเป็นเท่าไหร่ สิบสามเป็นสี่ สี่เอ่อเก้ากับเจ็ดเป็น สิบหกใช่ไหม <coughs> แปดกับสี่เป็นสิบสอง อ่าตอนนี้เรามีเลขใหม่ขึ้นมาแล้วอันนี้เราไม่คุยแล้วอันนี้ลูกกับลูกว่ากับใคร
สามี
กับสามีนะโอเคได้เลย เราจะดูว่ากับลูกเราจะคุยยังไงกับสามีเราจะคุยยังไงกับแฟนกับกิ๊กหรือว่าเราจะคุยยังไงนะเราก็ต้องคิดก่อนนะเดี๋ยวไม่คิดไม่ได้เดี๋ยวคุยไปเอ้าอ่า เราต้องออมออมไว้หน่อยนะบางทีถ้าเป็นความลับเนี่ยเราอย่าพูดนะบางทีเวลาถอดรหัสชีวิตเนี่ยแม้แต่เรียนเนี่ยเหมือนกันถ้าเป็นความลับเป็นความลับส่วนบุคคลเนี่ยห้ามไปเปิดเผยนะฮะห้ามไปพูดว่าเดี๋ยวเขาโอ้โหอาจารย์ทำไมมันแม่นน่าดูเลยที่ไหนได้สามีเขานั่งตกข้างนี่เขายิงชักปืนมายิงโป้งเราตายเลยยุ่งเลยนะเวลาเวลาคุยอะไรต้องระวังที่จริงที่ไต้หวันเนี่ยเวลาอาจารย์ท่านจะถอดรหัสใครเนี่ยพ่อแม่พาลูกมาดู บางทีเขาจะให้พ่อแม่นั่งโต๊ะข้างนอกแต่กระจกมันก็ไม่ได้ปิดมืดหรอกอ่ามาถอดเพราะลูกมีปัญหาแม่เครียดอยากให้ลูกมานี่ หรือว่าสามีมาเขาต้องให้แยกกันไม่ใช่มาแอบนั่งฟังด้วยนะอันตรายนะ
ถ่ายลงกลุ่มแล้ว
ล่าสุดเนี่ยคอร์สที่ผ่านมา
ถ่ายลงกลุ่มไปแล้ว
มาจากประเทศไหนมาจากประเทศไหนมาจาก
โทรศัพท์
สุโขทัยว่ามาจากไหนโทรมาแต่มาก็นึกว่าจะมาเรียนมาแต่มาก็สอนอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วอาตมาก็เลยยกให้โปตุ้ยไปสอนแทนอาตมาก็มานั่ง มามาคนไข้มาใช่ไหม เอ๊ะมากันสามคนทำไมคนไข้หายไปไหนคนหนึ่งอาตมาเลยถามอ้าวคนไข้คนไหนสามีนั่งตรงแบบนั้นอาตมานั่งตรงโปตุ้ยก็คนไข้คนเนี้ยไอ้สามีก็งงๆว่าอ้าวอะไรว่าเราเป็นคนไข้เราไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย สามีนี่มองหน้าตาเลยอ่ะแล้วว่าจะมาทำอะไรเนี่ยมาถามเรามาเลยถอดรหัสชีวิตนะถอดรหัสชีวิตภรรยาได้ถามว่าอะไรนะเนี่ยเราสองคนเนี่ยจะไปกันได้ไหมวะโอ๊ยอะไรมาถามเนี่ยว่าจะจะไปกันได้ไหมว่าจะอยู่กันไปรอดไหมจะแยกกันไหมโอ้มาถามปัญหาอย่างนี้พระก็นั่งอยู่นี่เกิดแล้วว่าไม่รอดนี่ป๊บนี่เดี๋ยวสามีก็เตะอาตมาตกสระเลยเนี่ยโอ้ยอาตมาเจอแค่นั้นนะอาตมารีบเลยนะรีบคุยคุยคุยแล้วคุยคุยกับสามีแกสามีแกไม่อยากดูไม่อยากถอดรหัสนะ แกส่วนภรรยาเนี่ยอยากจะให้ดูเอ๊ะแล้วก็งง แล้วก็หลอกสามีมาที่นี่นะสามีไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะโอ้โห เอาเรื่องเลยเอามาดูเอาไปมาเนี่ยภรรยานี่เอาเรื่องเหมือนกันอาตมาเก็บนี่เลยสุดท้ายอาตมาเลยหนีไปสอนต่ออาตมาส่งให้โปตุ้ยไปดู <laughs> โปตุ้ยก็ สนุกเลยต้องให้โปตุ้ยเล่าให้ฟังนะเรื่องนี้มีเคสแบบแปลกๆมานะโอเค อ่ะเลขสี่เลขหกเนี่ยดีนะดียังไงเรามาดูนะอ่าเจ็ดกับหกอ่าเจ็ดกับสิบห้าเป็นหกนะเรามาดูอ่าเลขหก หกนี่ด้านบวกนี่ยอมรับซึ่งกันและกันอ่าคือว่าความรักเลขหกเนี่ยเหมือนแม่ลูกหรือว่าเป็นความรักที่ว่าอภัยอโหสิใครที่ได้ได้เลขหกเนี่ยเหมือนกับว่าโอ้โหยอมกันสามีก็ยอมภรรยาก็ยอมต่างคนต่างยอมต่างคนต่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกันอภัยกันอะไรนิดอะไรหน่อยก็อภัยอโหสิกันอะไรกันเป็นไหมของเรานี่จะยอมรับซึ่งกันและกันนะเข้าใจซึ่งกันและกันดีเอาอกเอาใจกันอะไรกันเนี่ยเลขหกเนี่ยคือว่าเจโซเจน่าเจอะไรเนี่ยยอมรับซึ่งกันและกันแต่ว่าเรามาดูด้านเลยนะด้านลบ เลขหกความคิดเนี่ยถ้าเป็นด้านลบนี่เป็นยังไงโอ้โห อ่าอะไรนะคุณแตนอยากจะฮะแหมมแอมแอมเอาอ่างใช่แอมไม่ใช่แตนแอมนี่ป้าแตนแล้วนะแอมอ่า แอมเปลี่ยนให้ทุกคนเลยมา <coughs> แอม โอเค อ่าคุณแอมนี่อะไรนะอยากจะไปเปลี่ยนคุณสามีแบบเราต้องการแบบผู้ชายแบบนี้แบบนี้แบบเกาหลีแบบนี้ต้องแต่งตัวอย่างนี้ไปไหนก็ต้องแต่งเรียบร้อยต้องแต่งสูทต้องแบบว่า ดูดีๆอะไรหรือว่าอะไรทำนองว่าเราอยากเปลี่ยนคนอื่นให้ได้ดั้งหลักใจเรา อ่าแล้วก็อะไรนะเอ๊ะสามีก่อนแต่งงานเขาก็แต่งตัวอย่างนี้แล้วแต่พอแล้วมาแต่งงานปุ๊บเราจะมาแต่งตัวให้เขาจะจัดฟอร์มให้เขาจัดว่าเขารู้สึกอึดอัดแต่งชุดยังไงมันโอ้จะเดินจะเหินจะโอ้โหมันยากบางทีเนี่ยคือว่าเลขหกเนี่ยหมายถึงด้านลบเนี่ยคือว่าเราอยากจะเปลี่ยนคนอื่นให้เหมือนได้ดังใจ บางทีได้ไม่ได้แล้วว่า ได้ไม่ได้ ยากใช่ไหมเอออันนี้บอกว่ายากเสียงกระซิบมาจากคุณปาล์มว่ายากแสดงคุณคุณปาล์มนี่น่าจะเคยผ่านชีวิตมาแล้วเออแล้วก็หรือว่าไม่งั้นฝ่ายสามีเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเรา ตามที่เขาต้องการผู้หญิงต้องเป็นโอ้โหอย่าเป็นแข็งกระด้างผู้หญิงต้องอ่อนไหวต้องอ่อนช้อยต้องแต่งชุดโบราณโบราณแต่งชุดมิดชิดหน่อยอย่าไปโป๊ไปเปยมากอะไรโอ้โหไอเราก็แต่งตัวมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแบบนี้ทำไมแค่ไม่ชอบโอ้โหจะให้เราแต่งชุดยาวถึงรากดินเลย เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะเราอยากจะมันร้อนเราอยากจะแต่งสั้นๆให้มันสบายๆอย่างเงี้ยเนี่ยคือว่าต่างฝ่ายต่างอยากจะเปลี่ยนคนอื่นให้เหมือนดังใจมันก็เลยเกิดอะไรนะปัญหามาใช่ไหมมีบ้างไหมบางมีมีไหมนรก มีใช่ไหมเราเราไปเปลี่ยนเขาว่าเขามาเปลี่ยนเรา เราไปเปลี่ยนเขาโอ้แสดงว่าปัญหานี่อยู่ที่เราแล้วถ้าเราเรียนรหัสชีวิตเรารู้แล้วนะต่อไปนะเขาจะทำยังไงเขาจะเป็นยังไงเขาจะแต่งตัวก็ช่างเขาเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาเราเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนพอเปลี่ยนไปที่ตัวเราปุ๊บเขาจะงงเลยเอ้าทำไมอันนี้มันไม่มามาไม่ไม่จู้จี้จุจิมา อยากจะมาเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนตามเราเขาจะ follow เขาจะคับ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 ตลอดเลยเขาจะอันนี้นะแต่ถ้าเราจะไปเปลี่ยนเขานะเขาจะ no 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 แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเขานะเขาจะคับคับคับอะไรทำอะไรขออะไรขอทองสิบบาทขอนี่ขอนั่นได้หมดเลยเขาโอ้โหตามใจหมดเลย อืมโอเค ต่อไปเนี่ยเราต้องไงต้องกลับมาที่เดิมนะกลับมาจุดเดิมก็คือว่าต้องยอมรับนะจะหล่อจะขี้เลจะขี้เหม็นจะขี้หอมขี้อะไรก็ต้องยอมรับหมดเลยอ่าจะไม่สะอาดขี้ไออาบน้ำขี้เหนียวขี้อะไรก็ต้องยอมรับหมดนะบางทีเราตัดสินใจแล้วเราคนนี้เราเราเราเจอแล้วต้องต้องยอมรับซึ่งกันและกันนะอ่าต้องอภัยอโหสิหรือว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเขาถ้าเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เนี่ยปัญหาโลกแตกขึ้นคือวันนั้นเลยนะ โอเคอันนี้ด้านความคิดนะ ต่อไปเรามาดูด้านการกระทำเลขสี่อ่ะใครได้เลขสี่บ้างยกมือสิ อ่าใครรวมกับคนรักลูกหรือว่าได้เลขสี่ เลขสี่ใช่ไหมเรารวมกับใครหมอรถอ่ะโอ้เลขสี่โอ้แสดงว่า สองด้านข้างล่างนี่เลยเลขสี่ใช่ไหมเลขสี่นี่เขาเรียกว่าเป็นสายเลือดเดียวกันนะเป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูกเป็นอะไรคล้ายๆว่าสายเลือดเดียวกันอันนี้นะอ่าสี่กับเก้าเนี่ยมาเจอกันปุ๊บเนี่ยเราไปเจอเขาเขามาเจอเขาปุ๊บโอ้โหมันเหมือนไฟฟ้าช็อต เลยโอ้โหคอนี่แบบว่าต้องเหลียวตามเลยไม่โอ้โหไม่ขาดสายเลยคนนี้ทำไมมันหล่อเหมือนผู้ชายในฝันเลยแบบโอ้โหแบบว่าไปที่ไหนในตาเนี่ยหันไม่ไม่กล้าหลับตาเลยอะไรนะ เป็นเลขสี่นี่มันจะเป็นคล้ายๆว่ามันเหมือนเคยเจอกันที่ไหนอ่าเดี๋ยวเราต้องแอบแอบถามคนคนแอมกันว่าแล้วใครไปปิ๊งใครกันเนี่ย
แนนซี่
พอๆกันพร้อมๆกันเลยใช่ไหมเออเนี่ยไหมเจอปุ๊บมันใช่เลยอ่ะเพราะว่ายิ่งการกระทำด้วยเนี่ยมันคนคนถ้าเจอเลขสี่เนี่ยมันเหมือนกับว่ารู้จักกันมานานนะเคยเจอกันที่ไหนแบบว่ามันมันอยากจะยกหัวใจไปให้เขาเลยเหมือนกับ ผู้ชายในฝันของเขาเลยหรือว่าเขาก็ผู้หญิงในฝันของเขาเลยต้องการแบบนี้เลยเนี่ยเลขสี่นี่เป็นแค่ว่า เป็นเป็นคือว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรกันมาก่อนเป็นครอบครัวเวลาใครนะมีใครใครเอาอะไรนะวันเดือนปีเกิดนะมาว่าไอ้คู่นี้มันใช่ไหมอาจจะมากว่าถ้าอาตมาเจอเลขสี่เนี่ยเออโอเคเลย ผ่านสอบผ่านว่าไปเลยจับคู่กันได้เลยปูพรมแดงได้เลยไม่ต้องรอเลยนะแต่มาจะอันนี้เลยเลขสี่นี่จะเป็นคู่รักนะอันนี้จะเป็นคู่รักคู่สร้างคู่สมคู่บารมีกันแต่ถ้าเป็นเลขเก้านี่อาจจะเป็นคู่กรรมคู่เวรร่วมด้วย <laughs> คู่รักอ่านี่จะเป็นคู่รักอ้าวเรามาดูถ้าเป็นด้านลบจะเป็นยังไงด้านบวกนี่อะไรก็ดีๆหมดเลยนะดีเป็นเป็นสายเลือดเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรเดียวกันหรือว่า เราเคยเห็นในหนังหรือว่าอ่านี่ไหมในหนังมันมีมีหน้าที่แบบว่าปัจจุบันนี่ก็ไม่ต้องในหนังหรอกใครว่าคนสามีภรรยาหรือว่าอะไรไททานิกใช่ไหมอ่าไททานิกไอไอไอโรสกับอะไรนะรถกับแจ็คเอ่อแจ็คแจ็คกับโรสอ่ะไม่ใช่โรสเรากับอะไรแนนเนี่ยไม่ใช่นะแจ็คเอ่อไอแจ็คมันถ้าแพมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แพมันก็จะจมตายไปทั้งสองคนนะคนหนึ่งเนี่ยต้องสละลงแพแล้วให้ให้รถเนี่ยนั่งอยู่บนแพรอดมาคนเดียวแจ็คก็ต้องตายเสียสละชีวิตตาย แจ็คโรสแจ็คแจ็คแจ็คโรสอะไรโอ้โหร้องกันเหมือนกับห่านเวลาเมื่อคืนมันร้องกันเนี่ยเฮ้ยไปไหนเนี่ยเอาที่ไหนมันไปฟักไข่นะไอตัวผู้ก็ร้องทั้งคืนเลยแต่มาไม่ได้หลับไปนอนเดี๋ยวต้องเอาจับไปปล่อยวัดแล้วแต่มาว่าเนี่ยไม่ไม่รับเลี้ยง เพราะอะไรเลขสี่เนี่ยเหมือนกับว่าอะไรนะอ่า บางที อะไรอ่ะอ่า อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ฮะหลุดไปห่านนั่นนะอ่าใช่ใช่หลุดหลุดไปห่านแล้วนะมันไปไหนมาละ ฮะ อ่าด้านสี่เรามาดูด้านลบด้านลบจะเกิดปัญหาอะไรกันรับภาระหนักเกินไปนะอ่าบางที ฝ่าย ภรรยาฝ่ายฝ่ายเราเนี่ยโหทำงานทั้งนอกบ้านด้วยทำงานในบ้านด้วยต้องหุงต้องตับต้องปัดต้องกวาดทำงานหนักเกินไปแต่ฝ่ายผู้ชายอะไรก็ไม่ทำเปิดทีวีดูมวยเปิดทีวีดูหนังเปิดทีวีอะไรไม่ช่วยทำงานบ้านเลยอ่ะมันก็จะเกิดอะไรนะ เอ่อเกิดเกิดอะไรนะการอะไรนะภาระหน้าที่หนักเกินไปหรือว่าฝ่ายผู้ชายไปทำงานหนักมากอะไรแล้วก็ทำกลับมาก็ต้องมาทำงานบ้านทำอาหารอาหารด้วยฝ่ายผู้หญิงอะไรก็ไม่ทำไปเที่ยวกับเพื่อนไปช้อปปิ้งกับเพื่อนอ่าเดี๋ยวก็กลับมา งานบ้านงานอะไรไม่ดูแลอันนี้มันก็จะเกิดการนะภาระหน้าที่ไม่ balance ต่างคนต่าง เออมันก็เลยจะอะไรนะเริ่มมีปัญหา อันนี้ตอนนี้ภาระหน้าที่เป็นไงบ้าง พอๆกันไหมช่วยๆกันไหมต่างก็ฉันทำอาหารกินข้าวเสร็จคุณล้างจานนะต้องแบ่งกันอะไรนะวันนี้ฉันล้างจานวันนี้คุณทำอาหารฉันล้างจานวันนี้ฉัน ทำอาหารคุณล้างจานนะวันนี้ฉันปัดนี่นะต้องแบ่งหน้าที่กันให้ดีๆคุณไปหาเงินข้างนอกนะฉันเป็นคนใช้เงินนะหรือว่าอะไรต้องคุยกันฉันเป็นคนเก็บเงินนะหรือว่าอะไรต้องคุยกันเจรจากันแบ่งภาระหน้าที่กันให้ balance อย่าไปให้เขาทำงานหนักเกินไปหรือว่าให้เราทำงานหนักเกินไปมันก็จะเกิดการเอ๊ะอะไรเนี่ยภาระอะไรเราเราต้องมาแบกเอ้าเราทำไม เราต้องมาแบกภาระอะไรพวกนี้อ่ามันจะมีปัญหานะอ่าโอเคไหมเลขสี่นี่แสดงว่าถ้าดูของคุณคุณแอมนี่น่าจะอะไรนะด้านบวกหมดนะอ่าแบบว่าภาระก็ต่างคนต่างช่วยกันซื้อทำงานทำการเลย เลขเจ็ดอ่าอันนี้เมื่อกี้พูดแล้วเลขเจ็ดถ้าความคิดกระทำอ่าความรักนี่ไว้ใจเชื่อใจกันก็อยู่กันได้นานนานแต่เมื่อไหร่ถ้ามีอะไรนะสงสัยเขาระแวงเขาเราสงสัยเขาเขาระแวงเราเราคิดบางทีเนี่ยการสงสัยการระแวงเนี่ยเหมือนกันเราคิดเอ่อคิดอะไรมันจะเป็นไปตามที่เราคิดนะดังนั้นเลขเจ็ดเนี่ยต้องคิดบวกไว้กันอืมโอ้ใช่เลยอาจารย์พูดว่าเรานี่เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บารมีเราฝังใจชิดไปนี่ไหมอ่าเนี่ยเป็นอะไรนะดูแลดีๆอะไรดีๆเจอกันปุ๊บมันใช่เลยอธิษฐานจิตมาตั้งแต่ชาติก่อนแล้วเราเกิดชาติไหนต้องพบกันโอ้ยต้องเจอกันนะปุ๊บมาเจอเจอเนี่ยเขาอยู่ประเทศนั้นอยู่จังหวัดนั้นเนี่ยมาเจอกันปิ๊งกันเลยอันนี้บางทีนี่แหละคือเลขสี่เนี่ย อ่ะเลขสิบสองก็เหมือนกันพึ่งพาอาศัยอ่าไหมช่วยเหลือซึ่งกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต่างคนต่างอันนี้ทั้งทำธุรกิจก็ได้อ่าเป็นสามีครอบครัวเดียวกันก็ดีนะอันนี้ดีส่งเสริมซึ่งกันและกันดีเหมือนกัน โอเคเลขสี่ไปแล้วมีเลขอะไรอีกยังไม่ผ่าน
สิบสอง
<coughs> เลขสิบเอ็ดสิบเอ็ดไปแล้วนี่ เหลือเลขสองเลขสามเอ๊ะเหลือแค่เลขสิบกับเลขสองเลขสามอ้าวใครใคร เลขสามไม่มีอ่ะ มีแค่สิบโอเคเราอันนี้ของคุณปาล์มเลขอะไร
ของหนูห้าสี่
ห้าสี่
ของแฟนห้าหก
ห้าหก โอ้ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นสิบอันนี้ก็เป็นสิบโอ้โหอันนี้เป็นสิบเอ็ดอันนี้เป็นสิบเอ็ดโอ้โหอันนี้ต้องถามว่าแฟนคนไหนไหมเนี่ยไม่ใช่นะ <coughs> โอเค รวมเป็นเลขสิบความคิดการกระทำนี่เหมือนกับใครนะที่แปดแปดแปดเมื่อกี้ เลขสิบกับเลขสี่เนี่ยคล้ายมันออกคล้ายๆกันเหมือนกันนะ
ไม่ใช่เก้าหรอคะ
อ่ะ
ห้าบวก
อ๋อห้าบวกสี่เป็นเก้าเออใช่เข้าไปอ่าใช่ ห้าบวกห้าเป็นสิบสี่บวกหกเป็นสิบห้าบวกสี่เป็นเก้าห้าบวกหกเป็น อ่าถูกแล้วอันนี้ ผิดไปเข้าไป โอเค มาดูใครได้เลขสิบแล้วเป็นไงบ้างเรามาดูนะเลขสิบนี่อ่าอะไรนะ ภาษาจีนว่าซื่อเฉินเชียงซื่อแปลว่าอ่าชิงเหมจูมาหรือว่าอะไรก็ว่าเจอกันปุ๊บเนี่ยอ่าคุ้นหน้าคุ้นตากันละอ่ามันเหมือนกับแต่เลขสี่นี่มันแบบว่าแบบว่าเป็นสายเลือดนะแต่เลขเลขสิบเนี่ยมันแค่เป็นเหมือนกับคุ้นหน้าคุ้นตากันระหว่างแบบแบบเจอกันปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกันเจอกันมาหลายชาติละเห็นแล้วมันคุ้นหน้าคุ้นตาเอ๊ะเหมือนเขาเขาเป็นอะไรนะ บุพเพสันนิวาสถ้านานๆไปนี่อาจจะเป็นบุพเพอรวาสหรือว่า
พ่อครูบอกว่าถ้าเจอปุ๊บรักปั๊บเนี่ย เวร
เวรน่ะใครพ่อครูไหน
พ่อครูโพธิรักษ์
เอาพ่อครูพระที่รักอ่ะ
นี่แหละต้องมาใช้เวรกัน
อ๋อเจอกันปั๊บปั๊บเนี่ยแสดงว่าอดีตชาติต้องมาอันนี้เจอใจเวรละแล้วก็ถ้าไม่เจอกันปั๊บค่อยๆค่อยๆตุ๋นค่อยๆต้มมาเลยค่อยๆไอ้นี่ล่ะนั่นอะไรเป็นกรรมเวรกรรม ค่อยตุ๋นมานี่เวรกรรมอ่ะ โอเคเลขสิบนี่เจอกันปุ๊บเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเคยเจอกันที่ไหนเหมือนกันเรามาเรียนกันในห้องนี่อ่าไม่แน่นะใครมาบวกกับแต่ว่าเลขสิบเลยเอออาจารย์ถนอมนี่เคยเจอที่ไหนคุ้นๆอ๋อที่ไหนได้เจอใน YouTube อ่าอ่าหรือว่าเจอในความฝันหรือว่าเจออะไรนะบางคนว่าเฮ้ยใช่เลยเนี่ยอาจารย์เนี่ยฉันเคยฝันมาเอ้าทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้อ่าเหมือนกับความฝันเลยอะไรเนี่ยเลขสิบนี่เจอกันปุ๊บเนี่ยด้านบวกนี่ว่า เหมือนกับรู้จักกันมานานเลยเห็นกันมานานละเจอกันที่ไหนแต่นึกไม่ออกอ่าเป็นไหมแบบที่แบบว่าอะไรนะ ใจมงลีเลยภาษาเทียนมีมีนี่เสียเทียนมีมีใจมงลีอะไรนะแต่มาก็ร้องเพลงไม่จบเพลงจีนก็ไม่จบเพลงไทยก็ไม่จบใจมงลีคือว่าเหมือนกับในความฝันของเราฝันความฝันเราเป็นอย่างนั้น ด้านบวกนี่คือว่าดีนะคือว่าต่างคนต่างอ่าอะไรอ่าเลขสิบนี่หมายถึงว่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันสมมติว่าโอ้เขาทำงานเลิกมาปุ๊บ โอ้ยร้อนน่าดูเลยเราเปิดพัดลมให้โอ้ยถอดเสื้อแจ็คเก็ตไปขอยเสิร์ฟน้ำเย็นๆมาสักแก้วหนึ่งโอ้โหเขามาจิบน้ำแล้วโอ้โหชื่นใจเลยแฟนคนนี้น่ารักจริงๆเลยโอ้โหเอาอกเอาใจเป็นเลยคือว่าด้านบวกเนี่ยคือว่าต้องเอาอกเอาใจกันนะ โอ้พอจิบน้ำปุ๊บชื่นใจแล้วโอ้โหรู้อย่างนี้คนเนี่ยใช่เลยเนี่ยในชีวิตเนี่ย นี่แหละคือว่าบางสิ่งบางอย่างนี่ด้านบวกนี่โอเคแต่พอด้านลบปุ๊บ เนี่ยไหมอยู่กันไปนานๆมันไม่รู้จักเอาอกเอาใจกัน หิวอ่ะน้ำอ่ะตรงโน้นเนี่ยไปตักเองสิอ่าแล้วก็อะไรนะหิวอ่ะตู้เย็นมันก็ไม่ไปเปิดเองสิอ๋อแต่ตอนรักกันใหม่ๆนี่โอ้โห ขอน้ำแก้วหนึ่งโอ้โหรีบมาเสิร์ฟเลยหิวอ่ะไข่เจียวอ่ะไข่เจียวไข่ดาวโอ้โหรีบทอดให้เลยแต่พออยู่กันไปนานๆละหิวก็ไปทอดเองสิไข่ก็อยู่ตรงนั้นตู้เย็นก็อยู่ตรงนั้นเออเราก็นั่งเล่นเกมต่อนี่แหละบางทีด้านลบเนี่ยถ้าระวังที่ว่ามันไม่รู้จักเอาอกเอาใจกันใหม่ๆนี่โอ้นวดอะพี่เมื่อยโอ้นี่ทำงานนะบีบบีบบีบนะโอ้ให้ไปเลยเงินมีเท่าไหร่ให้หมดเลยแต่ตอนหลังกลับมาทำงาน เมื่อยอะเมื่อยก็นอนอะเครื่องเก้าอี้นวดอยู่ตรงนั้นไปนั่งนวดได้ไม่นวดให้นะ มันมันคือว่าไม่รู้จักเอาอกเอาใจกันนะแล้วมาต้องถามคุณคุณแอะคุณปาว่าตอนนี้อยู่ด้านบวกด้านลบ เท่าๆกันใช่ไหม บางทีก็เอาอกเอาใจบางทีก็เบื่อใช่ไหมโอ้ยเราก็เหนื่อยเขาไม่เราก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วอยากจะทำนู่นไปหาหมอนวดเองฉันไม่นวดให้โอ้โหแต่เมื่อก่อนนี่เขาเหนื่อยเขาเพลียมาเราบีบมานวดมาให้นะตอนนี้ไม่เอาแล้วเราก็ไม่มีแรงที่จะนวดละอะไรนะเราเนี่ยนี่แหละบางทีต้องกลับไปที่เดิมนะเลขสิบหรือว่าเนี่ยต้องกลับไปย้อนไปเดิมต้องรู้จักเอาอกเอาใจกันนะสังเกตไหมฝรั่งอ่ะที่มาเมืองไทยมามาพักร้อนก็ดีอยู่ต่างประเทศน่ะหลบหนาวหลบเลยมาร้อนมาอยู่โรงแรมก็ดีไปกินน้ำชาก็ดีไปกินร้านอาหารก็ดีมาปุ๊บเจอคนไทยเป็นไงบ้าง เสร็จทุกรายเลยเอาอกเอาใจแล้วโอ้โห เสิร์ฟน้ำบางทีแกล้งทำน้ำหกโอ้ยหกเช็ดโอ้หกเช็ดเช็ดโอ้โหทำไมผู้หญิงเนี่ยดีมากที่ไหนได้เป็นอะไรนะอ่าเป็นเป็นอะไรกับดักอยากจะจีบอยากจะอะไรอยากจะไปแตะแล้วต้องตัวเขาสักหน่อยหรือว่าอะไรนะคือว่าบางทีมันเป็นเล่ห์มายากลของผู้หญิงเนี่ยมีร้อยแปดอะไรร้อยแปดพันเหลี่ยมพันเก้าอะไรไม่รู้ที่ ฮะ มาเนี่ยเขาถ้าเขาจะเอาเนี่ยผู้ชายเนี่ยเสร็จเลยใจอ่อนหมดเลยเอออันนี้เลยนะก็เลขหกเนี่ยพูดตรงๆก็คือว่าต้องอะไรนะเอาอกเอาใจอย่าไปอะไรนะไม่รู้จักเอาอกเอาใจนี่ก็อยู่กันได้ไม่นานนะ ต่อไปสิบเอ็ดนี่เหมือนกันโอ้โหความรักนี่ก็เหมือนกันเนี่ยความรักที่ว่า พึ่งพาอาศัยหรือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหรือว่าเป็นความรักเกื้อกูลกันช่วยเหลือซึ่งกันเขาให้เงินเราใช้เราก็ดูแลเขาหรือว่าอะไรเนี่ยคือว่าต่างคนต่างเขามีเรา เรามีเขาเราอยู่ได้เราไม่มีเขาเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันต่างคนต่าง เอื้อเฟื้อกันอันนี้ถ้าได้เก้านี่ไง อันนี้เป็นคนไทยกับคนต่างประเทศเนี่ย คนไทยใช่ไหมคนไทยเป็นเผ่าเดียวกันไหมเออไม่เผ่าเดียวกันแล้วไม่ใช่เผ่าอะไรเผ่า เลขเก้าเนี่ยมันอาจจะเป็นเราเป็นคนอีสานเขาเป็นคนใต้เขาเป็นอิสลามเราเป็นพุทธอะไรเนี่ยมันเลขเก้าเนี่ยมันที่เราจะจะเจอนะพวกเลขเก้าเนี่ยมันอาจจะเป็น เป็นคนเราคนเขาเป็นผิวดำเขาเป็นเขมรเราเป็นเผ่าไทยอะไรเนี่ยท่านเนี่ย ฮะ เขาจีน อ๋อขาวมากนี่ตอนว่าจีนแน่นอนละอ่าเขามีสายเสือจีนเราเป็นสายลาวเองนะเรากินปลาแดกเขากินอ่าอะไรนะอ่าเนี่ยเรากินปลาแดกเขากินปลาดับฮะ ฮะ เขากินบะหมี่ใช่ไหมเออ เนี่ยบางทีเหมือนกันคนถ้ามันตกเลขเก้านี่ต้องระวังระวังด้านด้านด้านความคิดด้านอะไรที่มันไม่เหมือนกันเราต้องมองให้เขาดีทั้งหมดเลยเดินก็ดีนั่งก็ดีลุกก็ดีนอนก็ดีน้ำลายเลื้อยเตื้อยๆก็ดีอะไรว่าอะไรนะขี้เหม็นก็ดีขี้หอมก็ดีดีหมดเลยมองแต่ในแง่ดีก็เขาจะดีไปหมดเลยแต่ถ้าเรามองเขาไม่ดีสักอย่างเลยนะอันนี้เสื้อผ้าก็ไม่ซักขี้ก็เหม็นอะไรก็เหม็นเหม็นเหม็นหมดเลยแต่ใหม่ๆก็หอมหมดอ่ะอ้อยต้นอ้อยก็หวานหมดเลยปลายๆมันจืดจางหมดเลยอะไรนะต้องระวังโอเค เลขสิบผ่านไปแล้วต่อไปเลขสองเลขสามนี่ทุกงวดเลยนะเนี่ยออกสุดท้ายทุกงวดเลยเลขสองเลขสามเนี่ย อ่าพูดถึงความสัมพันธ์นี่เลขสองเลขสามนี่ไม่ค่อยออกมาทักทีเลย มีใครบ้าง
มีใครมีเลขสองไหม
ฮะอะไร เก่งอ่ะ อ่าคนเก่งนะคนเก่งเลขอะไรเอ่ย
เออหนึ่งแปดครับ
อันหนึ่งกับแปด
ครับ
และฝ่ายตรงข้าม
สามกับหนึ่งครับ
สามกับหนึ่งอ่า เอ้าสี่นี่อ่าสี่อ่ามีสองใช่อ่าเก้า สอง อ่าแปดกับสิบสามเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมแปดกับสามเป็นสิบเอ็ดนะ เอ๊ะสามไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวเราเอาเลขสองเอ๊ะ สี่เราพูดแล้วเก้าพูดแล้วสิบเอ็ดพูดแล้วเอาเลขสองอะไรกัน อืม อันนี้เรากับใครเอ่ย
เป็นเออพี่ชายครับ
พี่ชายอ๋อเรากับพี่ชายเห็นไหม <coughs> เวลาสังเกตนะเราเอาคนที่เรารักอ่ะตระกูลเราเนี่ยพ่อแม่พี่น้องอะไรอะไรกันมารวมกันเนี่ยมามามาบวกรวมกับเราเนี่ยมันจะมีเนี่ยเลขสี่เลขสิบเลขหกอะไรเนี่ยมันจะมีออกมาเลขพวกนี้เยอะมากอ่าอันเนี้ยเลขเป็นที่สายเลือดเดียวกันอ่านะโอเคเรามาดู พี่น้องสองคนนี้เป็นไงบ้างอ่าความคิดเห็นไหมอ่าเป็นอ่าอะไรนะอ่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นสายเลือดกันมาแล้วการกระทำพี่กับน้องสองคนนี่แบบว่าโอ้โห บางทีนี่ความคิดไม่เหมือนกันน้องจะทำอย่างนี้พี่จะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บางทีมองไม่มองมองมองไม่เหมือนกันความคิดต่างกัน